โอ้โห โอ้โห เปลี่ยนจากร่างแรกร่างสองเป็นร่างสามเออก็ดีก็ดี ไม่ต้องไปเสียเวลาอัพทุย เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ kumkrongtv นะครับผมแล้วเราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่าโปเกซาก้า นี่ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ the film ไม่หล่อไม่รวยเห็นแล้วละทวยนะครับ วันนี้เราก็จะมาตามหาเซเลบี้กันนะครับวันนี้มีกิจกรรมสุ่มห้าครั้งเนี่ยฮะได้รับเซเลบี้ครับ เนี่ยครับครั้งที่หนึ่งได้ยี่สิบชิปครั้งที่สอง ยี่สิบห้าครั้งที่สาม สามสิบ ครั้งที่สี่ สามสิบห้าครั้งที่ห้า สี่สิบห้านะฮะ แล้วเราก็จะได้เซเลบี้มาอยู่ในกำมือนะครับ หลังจากที่ผมเฝ้าเก็บเพชรมาแบบ โอ้โหแทบเป็นสายเลือดครับ กว่าจะได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหนมเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะครับแล้วก็บังเอิญว่า พอเก็บได้ครบเมื่อวานปุ๊บ วันนี้เซเลบี้มาเลยครับผม โอ้โหไม่รู้ว่าดวงดีหรืออะไรนะฮะหรือว่า มันจะปล่อยให้เป็นตัวกากหรือยังไงก็ไม่รู้นะฮะถึงปล่อยมาถี่ขนาดนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับ คนที่ได้ดองเพชรหรือว่าไม่ได้ใช้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ครับ เราก็จะมาสุ่มกันเลยดีกว่าว่าเรา จากที่ได้เซเลบี้แล้วเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรพ่วงมามั่งฮะ เราเริ่มจากสุ่มหมุนไข่ระดับสูงสิบครั้งนะฮะ โอ้โหครั้งแรกหลังจากที่ เก็บมานานนี่ไม่อยากจะใช้เพชรจริงๆนะถ้าไม่เจอเซเลบี้เนี่ย โอ้โหกว่าจะกดนี่ได้นี่มือสั่นนะฮะบอกเลยครับว่ามือสั่น มาลองครั้งแรกกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไร กดเลยนะฮะ ไปไปมา โอ้โห ตัวต่อไปมา โอ้โหตัวดีๆขอตัวดีๆสักทีฮะ จะมีตัวอะไรดีๆมาให้เรามั่งเนี่ย โอ้ยตัวนี้นี่ไม่ได้ต้องการเลยจริงๆฮะ ขอดีๆสักรอบมา โอ้โหพระเจ้า อ่ะก็ยังโอเคดีกว่าตัวอื่น เอาละฮะรอบแรกผ่านไปนะฮะ มาดูกันว่าเจ๋งแบบไม่เหลือท่าฮะ ได้โปเกมอน มาสี่ตัวแต่ว่าไม่โดนใจฮะไม่ใช่ที่ต้องการเลยจริงๆก็ สรุปว่ารอบแรก เจ๊งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรอบสองกันดีกว่าฮะว่าเราจะได้อะไร ลุยเลยดีกว่าฮะ ไปไปมา มาเถอะ โอ้โหตัวนี้ก็ไม่ได้ต้องการฮะ มีอยู่แล้ว ตัวต่อไปมาฮะ โอ้อะ ก็ได้ก็ได้อะเก็บสะสมเป็นคอลเลกชัน ดูตัวต่อไปว่าเราจะได้อะไรต่อไป โอ้โห ตัวนี้หาจับเองก็ได้มั้งไม่ต้องมาหรอกจริงๆเนี่ยนะฮะบางที <laughs> ดีใส่ตัวดีๆมาให้บ้างก็ได้โอ้โหตัวอย่างนี้แบบหาได้ง่ายๆอ่ะอ๋อเห็นแล้วปวดใจจริงๆตัวนี้ก็ได้ทุกรอบสุ่มกี่ทีก็ได้ อ้าว มีอีกไหม โอ้โห โอ้โหแต่ละตัวยอมใจเขาเลยฮะ จี เอ็ม สุดยอดจริงๆ โอ้แต่ก็ได้ชิปมาสี่อันก็โอเคฮะสี่อันบวกกับลูเกียอีกสิบสองลูเกียมีแล้วนะฮะเปลี่ยนจากสิบสองเอามาเพิ่มอันนี้ได้ไหมฮะ โอ้โหนี่ก็นะครับ รอบสองก็ยังถือว่าโอเคฮะแต่ก็ยัง เจ๊งอยู่ดีนะครับผม เราก็มารอ ลุยรอบที่สามกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะได้อะไร ลุย ป๊าบโอ้โหกดรอบที่สามนี่มือเริ่มสั่นฮะเพราะเราเริ่มใช้เพชรไปเยอะแล้วนะฮะ โอ้โหมาน้ำลูกเอ้ย มาทำไมลูกเอ้ย ไม่ได้ขอเลย เอาตัวต่อไปมาฮะเราอย่าไปเสียใจ พับโอ้โหพับอือหืออือหือ มาทำไมเนี่ยจับเองก็ได้ โอ้โหรอบนี้นะฮะ รอบนี้นะฮะ รอบนี้นี่แบบ ไม่ได้แบบเจ๋งธรรมดานะครับ เจ๋งสุดๆแต่ยังดีที่ได้ชิปมาค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ลูเกียเนี่ยสงสัยต้องเอาไปย่อยอยู่ดีฮะ โอ้โหเห็นแล้วแบบน้ำตาร่วงฮะ สามครั้งนี่ไม่ได้อะไรเลย มาดูครั้งที่สี่นะครับ ว่าเราจะได้อะไร ตัวแรกมาตัวแรกมาทองมา ทองมา โอ้โหโอ้โหนี่ลมจับเลยครับปวดกระหม่ำโอ้โห จี เอ็ม นี่แกล้งหรือว่ายังไงเนี่ย ให้มาทำไมซ้ำๆกันหลายๆตัว มาลองดูตัวต่อไปดีกว่าตัวนี้นี่ผม มีลางสังหรณ์ว่ามันจะได้แน่นอน ไป โอ้โห โอ้โห เปลี่ยนจากร่างแรกร่างสองเป็นร่างสามเออก็ดีก็ดีไม่ต้องไปเสียเวลาอัพทุย <laughs> ให้มาทำไมเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย จะบ้าตาย นี่อะไรกันเนี่ย ตัวต่อไปนี้ได้แน่นอนนะ มารอดูครับ โอ้โห เจ้าหมดคำอธิบายครับจะบ้ากันละมัง โอ้โหให้แต่ละตัว อย่าไปท้อถอยอย่าไปท้อถอยเราเหลืออีกทีนึงครับ เรายังสุ่มได้อีกทีนึงโอ้โห ได้ชิปเอนเต้มานะฮะ ก็เจ๋งตามสภาพครับรอบนี้ผมขอ วิ่งวนสักสิบรอบก่อนแล้วกันรอบสุดท้ายแล้วผมจะเข้ามาใหม่ฮะ ขอวิ่งวนรอบแมปสักรอบนึงครับ เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยเราเชียร์ไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยเฮ้เหนื่อยเราไม่เหนื่อยฮิวเมื่อยเราไม่เมื่อยเราเชียร์ไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยเฮ้เฮ้ ฮิว หลังจากที่ ผมได้วิ่งไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะ ก็รู้สึกว่าขี้เกียจละจากสิบเราลดเหลือขอเหลือแค่สองพอนะฮะ แล้วเราจะกลับไป หมุนไข่ระดับสูง สิบครั้งอีกรอบรอบสุดท้ายนะ ก็ขอภาวนา อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็น แฮร์รี่พอตเตอร์ผีน้อยแคสเปอร์ทั้งหลายลูซิเฟอร์ทั้งหลายนะฮะ ช่วยดลบันดาลให้ผม ได้ตัวดีๆกับเขาบ้างนะฮะ เอาละฮะครบสองรอบเรียบร้อยฮะ จะกลับจะกลับเข้าไปใน สุ่มระดับไข่ระดับทุยสุ่มไข่ระดับสูงสิบครั้งนะฮะ เข้าไปดูกันเลยดีกว่าฮะ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะฮะ สาธุลุย ตัวแรกต้องมาครับตัวแรกต้องมา ขอบอกครับว่า ปิดตาดูไว้เลยนะฮะโอ้โห อ่ะก็ยังถือว่าโอเคครับตัวต่อไปนี่ปิดตาไว้เลยครับมาแน่นอนมาแน่นอนผมบอกเลยว่ามายังไงก็ต้องมาครับลุย รู้สึกว่าตัวซ้ำมันจะ มันจะเยอะเกินไปนะครับผมว่า จริงๆเขาไม่ต้องให้ตัวซ้ำมาเยอะขนาดนี้ก็ได้ฮะ เพราะว่าคนสุ่มนี่รู้สึก เจ็บปวดใจเหลือเกิน เอาตัวต่อไปมา โอ้โอเคตัวนี้ก็ยังถือว่าพอได้ พอได้พอได้ไม่ขี้เกียจฮะ ขออีกตัวนึงแล้วกัน ตัวนี้ขอแบบ โดนใจอ่ะเห็นแล้วน้ำตาไหลอย่างเงี้ยขอหน่อยแล้วกัน กับเพชรที่เสียไปเป็นหมื่นเนี่ยขอเลย มา โอ้โหให้จริงๆครับ ให้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เป็นไร โอ้โห อันนี้น้ำเขาที่มาคำว่า เล่นจนน้ำตาไหลครับ ไหลจริงๆไม่ได้อะไรเลยนะฮะสุ่มห้าครั้ง สำหรับใครที่หวังดวงนี่คือต้องแบบ หนึ่งในล้านนะฮะผมว่านะฮะหรือไม่ก็แบบสุ่มครั้งที่สิบเอ็ดจริงๆถึงจะได้เนี่ยฮะ ถ้าสุ่มปกติสุ่มไปเรื่อยๆโอ้โหมีเท่าไหร่ก็เจ๊งฮะ สรุปเลยนะครับห้ารอบที่ผ่านมา เจ๊งไม่เหลือท่าฮะ เอาละฮะ ก็โอเคฮะ สำหรับวันนี้ ดูตัวที่ได้ก่อนโอ้โห สุดยอดจริงๆ ให้มาแต่ละตัวนี่โหรู้สึกแบบน้ำตาไหลพรากเลยนะฮะ โหเยอะจริงๆครับเยอะแต่ไม่มีอะไรเลยโอ้โห สุดยอดเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ <laughs> โอ้โหให้มาเยอะจริงๆครับ แต่ไม่มีอะไรเลย เอาละครับ สำหรับ part หน้าใครที่อยากเห็นเซเลบี้ของผมนะฮะ ก็รอติดตามกันด้วยฮะ ได้เห็นแน่นอน อันนี้ผมว่ามาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับแต่ part หน้า ผมจะกดรับเซเลบี้ให้ดูครับแล้วเราจะมาดูกันว่า เซเลบี้ของเราจะได้นิสัยอะไรจะได้อย่างที่โดนใจไว้หรือเปล่านะฮะ ก็ รอติดตามชมกันด้วยฮะสำหรับ คลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ